มาแล้วสินะ อารอน อดีตมงกุฎราชกุมารแห่งเอลเชียน
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เฟดริก ไลเฟเช ที่ครั้งหนึ่งเคยประดาบกันในฐานะศัตรู นึกไม่ถึงเลยว่าเขาจะส่งจดหมายที่มีเนื้อหาแบบนั้นมาให้ คาร์กำลังคิดจะติดต่อกับหอคอยเวทมนต์อย่างใกล้ชิด แล้วก็จับมือกับพวกขุนนางของจักรวรรดิเพื่อที่จะก่อสงครามขึ้นอีกครั้งเนี่ยนะ อืม ตอนนั้นน่ะข้าก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่จดหมายที่องค์รัชทายาทส่งมาเมื่อคืน เพื่อขอพบ มีเนื้อหาที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นอยู่ เนื้อหาในจดหมายนั่นคือเรื่องจริงเหรอ
ดูด้วยตาเจ้าเองก็แล้วกัน
อืมฮะ นี่คือคุกใต้ดินที่เจ้าพูดถึงงั้นเหรอ
ต้องเรียกว่าเป็นห้องวิจัยใต้ดินถึงจะถูก
ห้องวิจัย แต่มันไม่น่ามีห้องวิจัยขนาดใหญ่แบบนี้ ในแถบชายแดนที่อยู่ห่างไกลจากเมืองหลวงนี่
คุณนางเอลเชียนไม่ได้เป็นผู้ครอบครอง แต่เป็นสถานที่วิจัยของหอคอยเวทมนต์ต่างหากล่ะ เจ้าก็คงรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าหอคอยเวทมนต์เป็นคนส่งปีศาจไปยังการล่าหัวปีศาจของจักรวรรดิ และนี่ก็คือหลักฐานที่ได้มาจากปีศาจที่ตั้งใจจะก่อกวนการล่า
ผนึกพลังเวทของพวกนักเวทที่มีอยู่ภายใต้หอคอยเวทมนต์อิชิตรา
ไม่เพียงเท่านั้น
ว่าไงนะ พวกมันยัดเยียดใส่พลังเวทเข้าไปในร่างกายของชาวบ้านแล้วเปลี่ยนให้เป็นพลังปีศาจเนี่ยนะ เฮ้ย แถมคนที่ขายชาวบ้านให้หอคอยเวทมนต์ก็เป็นข่าวอีกอย่างนั้นเหรอ
ข้าตรวจสอบจากพันธมิตรแล้วว่ามีเอกสารที่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ เจ้ากลับไปที่อาณาจักรของเจ้าแล้วก็ตรวจสอบด้วยตาของเจ้าเองก็แล้วกัน
เฮ้ย เหตุผลที่เจ้าเปิดเผยข้อมูลให้ข้ารู้แบบนี้ คงเป็นเพราะ เจ้าหวังจะให้เกิดความขัดแย้งภายในนะสินะ
<laughs> ของมันก็แน่อยู่แล้ว และข้าก็หวังว่าเจ้าจะเป็นคนที่ชนะในความขัดแย้งภายในนั้นด้วย ถ้าหากจำเป็นข้าก็คิดที่จะสนับสนุนทางกำลังทหารด้วย
เพราะอะไรกันแน่
กษัตริย์ที่น่าสมเพชที่โยนราษฎรของตัวเองให้เป็นหนูทดลองเพื่อสนองความต้องการของตนเอง ข้าไม่คิดอยากจะมีพรมแดนติดกับแผ่นดินของกษัตริย์แบบนี้หรอก อีกอย่างเจ้าก็เคยเป็นถึงมงกุฎราชกุมารของเอลเชียน ฉะนั้นก็อย่าหลบเลี่ยงแล้วก็รับผิดชอบตำแหน่งของเจ้าด้วย นั่นก็คือภาระหน้าที่ของผู้ปกครอง
เหตุผลมีเท่านี้จริงๆงั้นเหรอ?
หอคอยเวทมนต์น่ะบังอาจมาแตะต้องผู้ที่ข้าหวงแหนที่สุด ไอริน เค้กใช้ได้ใช่ไหม ได้ยินมาว่าชอบสตรอเบอรี่นี่คะ
ท่านหญิงคะ น้ำชาที่ชงด้วยใบชาที่ขึ้นคฤหาสน์ซินเวนเป็นยังไงบ้างคะ คราวที่แล้วเห็นบอกว่าถูกปากนี่คะ ดิฉันก็เลยเอาใบชามาด้วยนะคะ
<laughs> เห็นชัดๆเลยว่าสองคนนี้กำลังแข่งอะไรกันอยู่ น่าเอ็นดูจังเลยฮะ
เลดี้แชตเตอร์คะฝ่าบาทแกรนดัชเชสส่งให้มาถามว่าจะไปร่วมดื่มชากันสักครู่ได้หรือเปล่าเพคะ พระองค์ตรัสว่าต้องการขอโทษท่านหญิงนะคะ เชิญเข้าไปด้านในเรือนกระจกได้เลยค่ะฝ่าบาทแกรนดัชเชสทรงรออยู่ค่ะ
เรือนกระจกที่สามารถมองเห็นจากทางด้านนอก แล้วก็ด้านในอย่างนั้นหรอ แถมคนรับใช้ก็มากกว่าปกติด้วย ดูเหมือนแกรนดัชเชสจะตั้งอกตั้งใจจัดเตรียมงานเลี้ยงน้ำชามาพอสมควรเลยนะ
<laughs> กลิ่นหอมใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะคะ
เพคะ กลิ่นสดชื่นเย็นสบายดีเพคะ การเชิญชวนให้ดื่มกลิ่นชา ก็เพื่อต้องการจะให้ฉันตรวจสอบว่าในน้ำชาไม่มีอะไรผิดปกติด้วยปากของฉันเองสินะ
<laughs> ถ้าหากอมน้ำชาไว้ในปากแล้วห่อลิ้นไว้ กลิ่นหอมก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นอีกนะคะ
<laughs> ถ้างั้นคงต้องรีบดื่มแล้วสินะเพคะ เอ่ออุ๊ย ตายจริง ขอประทานอภัยเพคะ ถ้วยร้อนก็เลย เฮ้ยหม่อมฉันทำตัวเสียมารยาทต่อหน้าพระพักตร์ของแกรนดัชเชสได้ยังไงกันคะเนี่ย
คนเราก็พลาดกันได้ค่ะ ถ่วงเวลาหยุดได้
หม่อมฉันอยากดื่มเร็วๆแล้ว สงสัยจะต้องเติมน้ำชาให้เย็นลงหน่อยนะเพคะ
ชาแดงนี้กลิ่นแรงนะคะ ก็เหมาะดื่มเป็นชานมอยู่ค่ะ รินนมใส่ถ้วยดิฉันสักนิดด้วยสิคะ
ได้เพคะ หม่อมฉันขออนุญาตนำถ้วยของแกรนดัชเชสมาสักครู่นะเพคะ ว่าแต่เห็นเป็นเรือนกระจก หม่อมฉันก็นึกว่าจะมีดอกไม้บานอยู่เต็มไปหมด แต่ก็กลับมีแค่ต้นไม้นะเพคะ
ช่วงนี้ดิฉันรู้สึกว่าต้นไม้ที่มั่นคงและตั้งตรงดูมีเสน่ห์กว่าดอกไม้นะคะ ท่านหญิงล่ะคะ
คงเป็นเพราะหม่อมฉันยังเด็กนะ จึงชอบดอกไม้มากกว่านะคะ
<laughs> อีกหน่อยท่านหญิงก็จะเข้าใกล้เสน่ห์ของต้นไม้เองล่ะค่ะ ดิฉันเอาแต่มองไม้ยืนต้น อันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของนักรบ ดูท่าทางไม่ว่าจะยังไง เด็กที่โตในท้องของดิฉันตอนนี้ ก็คงจะเป็นเด็กผู้ชายมั้งคะ เอาล่ะ ตอนนี้ชาก็อุ่นกำลังดีแล้ว ท่านหญิงรีบชิมสิคะ
<laughs> เพคะหม่อมฉันขอดื่มด้วยความขอบพระทัยนะเพคะ
รีบดื่มยาพิษ แล้วก็กำจัดลูกขององค์รัชทายาทไปซะ
<laughs> ขอประทานอภัยเพคะ พอมานึกดูแล้ว ดูเหมือนกระหม่อมจะทำผิดมารยาทไปเพคะ
ผิดมารยาท มารยาทของท่านหญิงก็สมบูรณ์แบบเหมือนที่ผ่านๆมาอยู่แล้วนี่คะ เรื่องนั้นน่ะช่างหัวมันเถอะนะ รีบดื่มสิยะ
ที่จริงแล้ว เมื่อกี้ตอนที่หม่อมฉันรินนม หม่อมฉันเผลอใช้ช้อนชาที่คนอยู่ในถ้วยของหม่อมฉันไปคนน้ำชาในถ้วยของแกรนดัชเชสเพคะ ทำไงดีล่ะเพคะฝ่าบาทแกรนดัชเชสทรงเสวยน้ำชาไปแล้วด้วย ถ้าทำให้ทรงคลื่นไส้ก็ขอประทานอภัยด้วยนะเพคะ
เร็วเข้า ไปไปตามหมอหลวงมาสิ ตามนักเวทมาเดี๋ยวนี้ มัวทำอะไรกันอยู่ ฝ่าบาทแกรนดัชเชส
แสดงว่าใส่ยาพิษที่ร้ายแรงต่อเด็กในท้องจริงๆอย่างนั้นหรอ ถ้าแค่ช้อนชา ก็น่าจะเป็นพิษที่มีปริมาณน้อยมากเลยนี่ แต่ดูจากการที่สติแตกแบบนี้ ก็คงต้องเป็น พิษที่แรงไม่เบา หรือว่าใส่พิษในปริมาณที่มาก เพื่อที่จะกำจัดฉันไปด้วยในทีเดียวเลย ฝ่าบาทแกรนดัชเชสเพคะ หม่อมฉันโกหกเพคะ
ว่าไงนะ
หม่อมฉันไม่ใช่คนโง่เสียหน่อย คิดว่าหม่อมฉันจะใช้ช้อนของหม่อมฉันคนน้ำชาของแกรนดัชเชสหรือเพคะ ให้สาวใช้ยืนยันก็ได้เพคะ เออเออ คือว่า ท่านหญิงไม่ได้คนน้ำชาของฝ่าบาทแกรนดัชเชสเพคะ ท่านหญิงแค่คนชานมของตนเองแล้วก็วางช้อนลง
ฮะ แก จะจะทำไม ทำไมถึงเพิ่งมาบอกตอนนี้ล่ะ หม่อมฉันเห็นสีพระพักตร์ซีดกระทันหันก็เลย
<laughs> หม่อมฉันขอทูลถามสักนิดว่าฝ่าบาททรงทำอะไรกับน้ำชาของหม่อมฉัน ถึงได้ทรงตกพระทัยแบบนั้นจะได้หรือเปล่าเพคะ ผมจะทูลให้ฝ่าบาทองค์รัชทายาททรงทราบเรื่องนี้ทันทีเลยครับ ดีค่ะ ส่วนของที่อยู่บนโต๊ะก็เก็บเป็นหลักฐานไปด้วยนะคะ
หลักฐาน ทำแบบนั้น ไม่มีวันซะหรอก เรียบร้อย
โถ น้ำชาปนกันไปหมดแล้ว แต่ว่า จะทำยังไงดีล่ะเพคะ เอาทีนี้จะทรงทำยังไงต่อล่ะเพคะ ฝ่าบาทแกรนด์ดัชเชส
ท่านหญิง มันเป็นฝีมือของวาเลนค่ะ ดิฉันคิดว่าวาเลนน่ะจะข่มความริษยาไม่ได้มาโดยตลอด นางก็คงจะทำเรื่องร้ายกาจลงไปนะคะ เพราะเด็กคนนั้นน่ะต้องการรับความรักจากฝ่าบาทองค์รัชทายาทเท่านั้น พอได้ยินว่าท่านหญิงกำลังตั้งครรภ์ก็คงจะว้าวุ่นใจน่าดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ลองไปถามวาเลนดูให้ได้สิคะ ว่าเธอเป็นคนทำหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าราชวงศ์ออกโรงจะต้องกลัวจนรับสารภาพเองแน่ๆค่ะ
เซอร์เดลีน ฝากดูแลอย่าให้วาเลนเป็นอันตรายด้วยนะคะ ครับ แกรนด์ดัชเชสน่ะมั่นใจว่าวาเลนจะต้องรับสารภาพแน่นอน หมายความว่าจะทำยังไงก็ต้องรับสารภาพอย่างช่วยไม่ได้สินะ เป็นไปได้ว่าแกรนด์ดัชเชสน่ะจะต้องใช้กำลังทางกายกับวาเลนเพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบที่ต้องการ เพราะวาเลนก็คงจะไม่เพียงแต่ถูกทำร้ายร่างกาย แต่จะต้องเป็นแพะรับบาปสูญเสียที่อยู่แล้วก็เร่ร่อน แกรนด์ดัชเชสน่ะช่างโง่เขลานัก ไม่รู้หรอว่าวาเลนน่ะจะเป็นบุคคลที่กลายเป็นอัญมณีที่มีค่าแค่ไหน แต่ก็นะ ฉันจะช่วยปกป้องไม่ให้หินอัญมณีของฉันแตกสลาย จากนั้นฉันก็จะเก็บมาตอนที่ถูกทิ้งอย่างสิ้นเชิงแล้วก็จบ
คุณหนู ทำไมถึง เหมาะกับดอกกุหลาบขนาดนี้ล่ะคะ
<laughs> ก็ท่านมาส่งดอกไม้อย่างดีมาให้สินะ
คนที่อยู่ในงานเต้นรำจะต้องหันมามองแต่คุณหนูทุกคนเลยนะคะ
อีฟนี่ก็ <laughs> ดอกไม้สดแบบนี้พอผ่านไปสักพักก็คงจะเหี่ยวแล้วล่ะ แต่ยังไงฉันก็ไม่ได้คิดที่จะใช้เวลาอยู่ในงานเต้นรำอยู่แล้ว คิดซะว่าไปพบหน้าตัวละครที่ต้องใส่ใจในอนาคตหน่อยก็แล้วกัน แค่นั้นก็พอสำหรับงานเต้นรำแล้วส่วนวันพรุ่งนี้ ก็เป็นวันรำลึกสิ้นสุดสงคราม แล้วก็เป็นวันเกิดของเดริกด้วย คงจะต้องเตรียมอะไรสักหน่อยแล้ว เซอร์อันเลโกร อืม ไม่ทราบว่าพอจะรู้ปริมาณเหล้าที่ฝ่าบาททรงเสวยได้หรือเปล่า เออเออ เรื่องนั้นน่ะ รู้สึกหนักใจเลยฮะ เฮ้ยดิฉันรู้ค่ะว่าเมื่อก่อนดิฉันเคยถามคำถามเดียวกัน แต่ตอนนั้นเซอร์อันเลโกรบอกว่าเปิดเผยปริมาณเหล้าขององค์รัชทายาทไม่ได้ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยนะ แต่ตอนนั้นดูเหมือนว่าจะอ่อยฝ่าบาทตอนเมานี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ดิฉันเป็นคนรักแล้วก็คงจะบอกได้ใช่ไหมล่ะคะ ปริมาณเหล้าที่ดื่มได้น่ะเป็นข้อมูลที่สำคัญที่คู่รักต้องรู้นะคะ คราวนี้ลองจัดอีเวนต์พิเศษด้วยเหล้าดีไหมนะ <laughs> จะว่าไปแล้วเซอร์อันเลโกรยังไม่ได้คบหากับสตรีคนไหนอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ถ้ามีสตรีที่หมายปองอยู่ดิฉันอาจจะช่วยทอดสะพานให้ก็ได้นะคะ เหล้าชั้นสูงอย่างบรันดีหรือไวน์ต่อให้เสวยทั้งโอก็ไม่เมาแต่เหล้าราคาถูกอย่างเบียร์นั้นเสวยแก้วเดียวก็หงายตึงแล้วล่ะครับ ฮะ น่าแปลกดีนะคะ ตอนที่ทรงประทับในดินแดนของศัตรูก็ทรงถูกล้อจากปริมาณเหล้าที่ไม่เหมือนใครว่ากลัวคนไม่รู้หรือไงว่ามาจากชนชั้นไหนอยู่บ่อยๆนะครับ ฮะ แสดงว่าที่เสวยบรันดีกับไวน์มาโดยตลอดก็ไม่ใช่แค่เพราะรสนิยมนะคะ หาจุดอ่อนของเดริดสำเร็จ เซอร์อเลโกรคะ ถ้างั้น มีสตรีที่หมายปองอยู่ในใจหรือเปล่าคะ อ่า คือว่า หรือว่ามีหน้าตาหรือว่านิสัยที่ชอบหรือเปล่าคะ ถ้าไม่มีดิฉันก็จะช่วยลองหาที่เหมาะสมให้นะคะ อ่าอืมอืมอ่า อ่า ฮะ คุณหนูเซอร์อเลโกร อุ๊ย <laughs> ดิฉันทำอะไรผิดไปหรือเปล่าคะ เปล่าเปล่าครับ <laughs> คู่นี้ก็ไม่เลวนะ ฝ่าบาทเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เข้าเฝ้าพะยะค่ะ
กระหม่อมก็เช่นกันพะยะค่ะ
<laughs> ค่ะ
องค์ชายรัชทายาทนั่นตกหลุมรักเลดี้คนนั้นเต็มตัวแล้วสินะ เฮ้ย คำสาปที่ว่ารักกับแกรนดยุคบอกว่าเสกใส่ ตกลงแล้วมันเป็นยังไงกันนะ แล้วแผนที่จะกำจัดลูกในท้องของเลดี้อีก ตกลงมันเป็นยังไง ดูจากที่แกรนดัชเชสตัวสั่นแบบนั้น ท่าทางก็คงจะ ไม่ประสบความสำเร็จสินะ
ฝ่าบาท คราวนี้กระหม่อมก็เลย
ดูจากแกรนด์ดัชเชสแล้ว เด็กที่อยู่ในท้องของเลดี้ก็คงจะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขขององค์รัชทายาทจริงๆ ถ้าอย่างนั้น อย่างน้อยๆ คนทั้งสองคนก็ต้องเคยหลับนอนด้วยกันแล้ว งั้นก็ต้องสลับร่างกันแล้วสิ แล้วทำไมพฤติกรรมของทั้งคู่ถึงได้ดูเป็นธรรมชาติแบบนั้นล่ะ หรือจะเป็นกรณีที่คำสาปไม่ทำงาน แม้ว่าจะหลับนอนกันปกติแล้ว ถ้าอย่างนั้น
ฝ่าบาท
แปลว่าองค์ชายรัชทายาทจะรู้เกี่ยวกับคำสาปอยู่แล้ว จึงดึงเลดี้มาเป็นพวกเอาไว้ก่อน หรือไม่ก็คำสาปเปลี่ยนรูปไปแล้ว วาลักในหอคอยเวทมนต์มีคนที่อาจจะทำให้ข้อมูลเรื่องคำสาปรั่วไหลได้หรือเปล่า
ไม่มีทาง
ได้ยินมาว่าวาเลนถูกใจเลดี้นี้อยู่นี่ หรือว่าจะมีนักเวทที่พอจะทำให้คำสาปเปลี่ยนรูปไปได้หรือเปล่า
คำสาปนั้นน่ะท่านพ่อของกระหม่อมเป็นคนเสกด้วยตัวเอง แต่ถ้าเป็นนักเวททั่วไปก็จะไม่สามารถแตะต้องสูตรเวทมนต์ของท่านพ่อได้
งั้นเหรอ
แต่ถ้าเป็นสายเลือดเดียวกันก็ไม่แน่วาเลน
แน่ใจหรือว่านอกจากคนที่เจ้ารู้จักในหอคอยเวทมนต์แล้ว ก็ไม่มีพี่น้องอื่นที่ไหนอีก
เรื่องนั้นกระหม่อมไม่ทราบ
ไปลองสืบมาให้แน่ว่าองค์รัชทายาทอาจจะซ่อนนักเวทไว้อยู่ก็ได้
พะยะค่ะไอริน เจ้ากำลังใส่ชุดชั้นในจากหนึ่งในสามตัวที่ซื้อมาคราวก่อนหรือเปล่า ถ้ามางานเลี้ยงเต้นรำแค่นี้ก็น่าจะสนุกพอแล้วนะ <laughs> งานเต้นรำเพิ่งจะได้เริ่มไม่ถึงสามสิบนาทีเลยนะเพคะ อดทนอีกสักนิดเถอะเพคะ แล้วท่านพ่อกับท่านแม่ก็ส่งสายตาแบบนั้นมาอยู่ด้วยอ๋อทำตัวสะอาดเวลาอยู่ในที่แจ้งหน่อยเถอะแต่ว่าฝ่าบาท เรื่องที่รับสั่งให้ภาคีหมาป่าดำไปทำเป็นยังไงบ้างเพคะ เรียบร้อยแล้วล่ะเจอห้องใต้ดินแล้วหรือเพคะ ยังหรอก แต่ว่าที่ข้าให้พวกนั้นไปเคลื่อนไหวไม่ใช่เพื่อการนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายแล้วล่ะ พอเห็นว่าจู่ๆพวกอัศวินของจักรวรรดิก็มาตรวจสอบใต้ดิน ก็จะได้รับข้อมูลว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ใต้พื้นดินของเอโรเนีย เป้าหมายของฝ่าบาทคือทรงทำให้ผู้คนปั่นป่วนหรือเพคะ คนที่ข้าตั้งใจทำให้รู้สึกปั่นป่วนมีอยู่แค่คนเดียวเท่านั้นแหละ ตรัสถึงอารอนที่เคยเป็นมงกุฎราชกุมารของเอลเชียนหรือเพคะ อืม ใช่แล้วล่ะ เขาไปเจอเขามาครู่หนึ่งพอเขาบอกว่าคนที่พวกเขาถูกใช้เป็นตัวทดลองมนุษย์ ก็คือราษฎรของเอลเชียน หน้าของเขาก็ซีดลงทันที เขาตกใจไม่น้อยเลย จึงรีบไปตรวจสอบเรื่องทันทีที่แยกย้ายกับข้าเลยล่ะ ป่านนี้เขาก็คงจะรู้ตัวแล้วว่าน้องชายของตัวเองทำอะไรลงไปบ้างนะเจริกนี่ทำงานเก่งกว่าที่จินตนาการเอาไว้อีกจริงๆ อารอนน่ะก็คงจะไม่ให้อภัยคาวที่ส่งราษฎรไปเป็นตัวทดลองของหอคอยเวทมนต์แน่ๆ แล้วก็คงจะหาทุกหนทางที่จะดึงคาวลงมา ถึงคาวจะต่อต้าน แต่ก็คงจะไม่มีผลอะไรสักเท่าไหร่ เพราะเขามีความชอบธรรมน้อยกว่าอารอนตั้งแต่แรก และเขาก็ยังครอบงำพวกขุนนางทั้งบูแล้วก็บุญได้มากพอ การที่คาวเป็นคนที่เสนอให้จัดงานรำลึกสิ้นสุดสงคราม ที่ไม่ชอบมาพากลนี้ตั้งแต่แรก ก็เพื่อที่จะปกปิดเรื่องนั้น คงจะมีเรื่องสนุกๆเกิดขึ้นในราชวงศ์เอลเชียนอีกเยอะเลย อีฟ พอเป่าผงแห้งแล้วช่วยประดับดอกกุหลาบให้ด้วยนะ เหลือเวลาอีกไม่มากก็จะถึงวันเกิดของฝ่าบาทแล้ว วันพระราชสมภพของฝ่าบาทองค์รัชทายาทไม่ใช่อีกสองเดือนข้างหน้าหรอเพคะ นั่นมันวันอภิเษกองค์ชายรัชทายาทแต่ช่วงสงครามทรงเฉลิมฉลองวันนั้นแทนวันเกิด ทั้งที่วันเกิดจริงๆก็คืออีกแค่สองชั่วโมงต่างหากล่ะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง งั้นเดี๋ยวข้าจะไปอาบน้ำก่อนนะ ค่ะ เก้า เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด ต้องรีบสร้างกล้ามเนื้อโชว์ไอริน อ๋อ ไอริน เพคะฝ่าบาททรงรอนานเลยใช่ไหมล่ะเพคะ เออ โถ งดงามยิ่งนัก โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ